สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็อยากจะให้เป็นแบบฝึกนะคะการเรียนการสอนเนี่ยของสุดสัปดาห์เนี่ยคุณครูเนี่ยจะยกบทเรียนนะคะที่เป็น แบบทดสอบนะคะการอ่านประจำเดือนเนี่ยมาให้เด็กๆทบทวนกันด้วยนะคะก็ ปกติเนี่ยเด็กๆนะคะจะได้ฝึกนะคะฝึกอ่านคำศัพท์เนี่ยประจำเดือนนะคะยี่สิบคำอยู่แล้วแล้วก็ หนังสือจะเป็นเล่มนี้ค่ะสักครู่นะคะ อ่ะแบบ ทดสอบการอ่านนะคะปกติแล้วเนี่ยเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยที่เราเนี่ยจะต้องเนี่ยทดสอบกัน นะคะทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็จะมีคำนะคะมีประโยคแล้วก็มีข้อความนะคะซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยปหนึ่งเราอะค่ะเขาจะมีการสอบที่เรียกว่าการสอบ อาร์ ที นะคะก็คือเอ่อ เป็นการสอบการอ่านนะคะแล้วก็การเขียนเนี่ยของระดับชาติของปหนึ่งซึ่งเป็นปหนึ่งเนี่ยทั้งประเทศนะคะจะสอบแต่ว่าตอนนี้ก็มีสถานการณ์นะคะ หยุดโควิดเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าการสอบจะเลื่อนหรือเปล่าแต่ว่าก็ขอให้เด็กๆเนี่ยได้ทบทวนนะคะคำศัพท์อย่างคลิปนี้เนี่ยเด็กๆก็เอาไปอ่านนะคะเพิ่มเติมฝึกอ่านนะคะนอกเวลาก็ได้จะฝึกสะกดนะคะตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยที่หลังจากนี้ไปเลยทีเดียวก็ได้หรือจะเลื่อนไปนะคะประมาณกลางๆคลิปเดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านเป็นคำๆโดยแบบไม่ต้องสะกดนะคะแบบนั้นก็ได้เพื่อให้เกิดความเคยชินแล้วก็คล่องขึ้นเนาะ อ่ามาดูค่ะนะคะคำศัพท์แบบประเมินการอ่านนะคะชุดที่เจ็ดแล้วเป็นของเดือนมกราคมนี้เอง มาดูที่คำแรกนะคะ อ่านตามนะคะเกะกะ กอเอะเกะ กออะกะ อ่านร่วมกันเกะกะ แวะมา วอแอะแวะ มออามา แวะมา โป๊ะไฟ ปอโอะโปะ โปะไม่ตีโป๊ะ ฟอไอไฟ โป๊ะไฟ เงาะป่า งออเงาะ ปออาปา ปาไม้เอกป่า เงาะป่า เชื่อเถอะ ชอเอือเชื่อ เชื่อไม้เอกเชื่อ ถอเอะเถอะ เชื่อเถอะ ละเมอ ลออะละ มอเออเมอ ละเมอ เรือใบ รอเอือเรือ บอไอใบ เรือใบ ฟักแฟง ฟออะกอฟัก ฟอแองอแฟง ฟักแฟง เวียนเทียน วอเอียนอเวียน ทอเอียนอเทียน เวียนเทียน ตุ่มน้ำ ตออุมอตุม ตุมไม้เอกตุ่ม นออำนำ นำไม้โทน้ำ ตุ่มน้ำ พายเรือ พออายอพาย รอเอือเรือ พายเรือ เสือดาว สอเอือเสือ ดออาวอดาว เสือดาว ดอกไม้ ดออกอดอก มอไอไม ไมไม่โทไม้ ดอกไม้ กดเร็วไปนิดนึง พัดลม พออะดอพัด ลอโอมอลม พัดลม นี่ก็ลืมกด พัดลมนะคะ เมื่อกี้ลืมกด อ่ะ ถัดไปค่ะ รอบคอบ รออบอรอบ คออบอคอบ รอบคอบ เด็กน้อย ดอเอะกอเด็ก นออยอนอย น้อยไม่โทน้อย เด็กน้อย เป่าปี่ ปอเอาเป่า เป่าไม่เอกเป่า ปออีปี ปีไม่เอกปี เป่าปี่ ผัดผัก ผออะดอผัด ผออะกอผัก ผัดผัก สาวสวย สออาวอสาว สออัวยอสวย สาวสวย เกินเลย กอเออนอเกิน ลอเอยอเลย เกินเลย อ่ะ ตอนนี้นะคะ ครบ ยี่สิบ คำแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะให้อ่านตามคุณครูนะคะ โดยที่ไม่ต้องสะกดแล้วนะคะ ทวน ยี่สิบ คำอีกครั้งค่ะ เกะกะ แวะมา โป๊ะไฟ เงาะป่า เชื่อเถอะ ละเมอ เรือใบ ฟักแฟง เวียนเทียน ตุ่มน้ำ พายเรือ เสือดาว ดอกไม้ พัดลม รอบคอบ เด็กน้อย เป่าปี่ ผัดผัก สาวสวย เกินเลย อ่ะ นะคะ แล้วก็จบแล้วนะคะกับคำศัพท์เนี่ยประจำเดือนมกรานะคะ ชุดที่เจ็ดนะคะ ยี่สิบคำนะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจะ มอบหมายนะคะ งานสุดสัปดาห์ให้เป็นการบ้านชิ้นนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยคัดเขียนคำศัพท์ ยี่สิบ คำนะคะ เอ่อ เด็กๆก็สามารถนะคะ ใครมีสมุดอยู่แล้วเนี่ยหนูคัดใส่สมุด ที่เป็นเส้นธรรมดาแบบนี้มาเลยก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆเขียนวันที่นะคะ จำวันที่ได้เนี่ยก็เขียนอย่างวันนี้วันพฤหัสนะคะ ก็เขียนวันพฤหัสบดีที่เจ็ด มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วนะคะ ก็เขียนใส่สมุดมา ขีดเส้นใต้เว้นบรรทัดเขียนนะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัดถ้าคัดมานะคะ เป็นตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ ยี่สิบ คำนะคะ ก็น่าจะประมาณสองหน้าให้เรียบร้อยนะ ตอนคัดไปก็ฝึกอ่านฝึกเขียนไปด้วย เช่นก็เอะเกะ แล้วก็เขียนไล่ไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคำศัพท์เนี่ยคุณครูจะลงให้ในกลุ่มไลน์เราเนาะ เอ่อ จะลงรูปนะคะ ทั้ง ยี่สิบ คำเนี่ยให้เรียบร้อย แล้วก็ถ้าใครๆเนี่ยเด็กๆคนไหนนะคะ สะดวกในการปริ้นครูขาอยากทำใบงานพอดี เอ่อ เขียนในสมุดเนี่ย เอ่อ อาจจะเขียนเบื่อแล้วนะคะ ตอนนี้ปิดเทอมมีเวลาว่างเยอะ อยากได้งานที่ เอ่อ ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เด็กๆจำได้ไหมเวลาคุณครูให้ใบงานนะคะ ที่เป็นดึงๆนะคะ เด้งได้แบบนี้ที่เราจะเขียนนะคะ แล้วก็ ระบายสี นะคะ แล้วก็ตัดนะคะ ตัดแล้วก็ติดกาวให้มันเป็นห้อยๆดึงๆแบบนี้ ถ้าใครๆอยากทำแบบนี้นะคะ คุณครูก็ลงให้รูปภาพให้ในกลุ่มเหมือนกันนะคะ จะมีตัวเลขไว้แล้วนะคะ อ๋อ เวลาเขียนเขียนเลขไทยนะคะ เนาะ เขียนเลขไทยให้เหมือนกัน ถ้าใครเขียนอาราบิกไปแล้ว สมมติเพิ่งดูคลิปคุณครูแต่หนูเขียนคำศัพท์ไปแล้ว แต่เพิ่งดูคลิปเนี่ย เขียนเป็นอาราบิกไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเขียนให้อาราบิกก็อาราบิกหมด เลขไทยก็เลขไทยหมดเท่านั้นเองนะคะ ก็อย่าลืมถ้าเกิดทำใบงานแบบนี้นะคะ ระบายสีให้สวยงามเนาะ แล้วก็เน้นย้ำอีกทีว่าอย่าระบายทับตัวหนังสือเนาะ เพราะหนูเขียนเป็น ดินสอนะคะ ทุกคนเนี่ยเวลาระบายทับเนี่ยมันก็หนึ่งจะเลอะ แล้วสองเนี่ยบางทีหนูเลือกใช้ขอบสีเข้มแล้วเดี๋ยวมันจะทับตัวหนังสือคุณครูจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็ถ้าใครบอกอืมหนูอยากจะทำให้อิสระกว่านี้นะคะ ไม่อยากมีเส้น ไม่อยากมีขอบ ไม่มีขอบดำอะไรเลย ก็ทำเป็น mind map เหมือนตัวอย่างที่คุณครูลงไปให้ในกลุ่มนะคะ ก็ได้ อย่างรูปเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นก้อนเมฆเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เป็นวงกลม ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปอื่นๆ ใช่ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ขอโทษค่ะ ตกใจเอ่อขออภัยขออภัยผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะขอโทษเด็กๆทุกคนด้วยค่ะแถวบ้านเขาจุดประทัดกันไม่รู้วันนี้วันอะไรนะคะอ่ะโอเคงั้นคุณครูฝากงานการบ้านนะคะพอดีงานก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้อธิบายการบ้านไว้ไว้ในคลิปนะคะเดี๋ยวอาจจะงงแต่เด็กๆเลือกทำวิธีใดวิธีหนึ่งก็พอนะคะอย่างในอย่างยี่สิบคำเนี่ยในสมุดอย่างเดียวนะคะใบงานอย่างเดียวหรือใน เอ สี่ กระดาษวาดเขียนเนี่ยเป็น mind map อย่างเดียวก็พอนะคะไม่ต้องทำแบบ ยี่สิบคำเนี่ยสามชิ้นเลยในสมุดในใบงานใน mind map อย่างนี้ไม่ต้องนะคะคุณครูก็เลือกวิธีเอ่อการทำงานหลากหลายนะคะมาให้เด็กๆเนี่ยจะได้มีแรงกระตุ้นอยากทำนะคะคิดถึงงานของเด็กๆคิดถึงลายมือเนาะการระบายสีของเด็กๆเนี่ยอยากจะให้ทำมาก็เป็นอิสระค่ะนะคะแต่ให้คุณครูตอนตรวจอ่านออกด้วยก็พอเนาะอ่ะวันนี้ก็เป็นสั้นๆค่ะอย่าลืมนะคะก็คลิปเนี่ยเอ่อทบทวนนะคะก็กรอตรงที่คุณครูพาอ่านพาท่องเนี่ยตอนต้นคลิปไปแล้วกันนะคะท้ายนี้ก็อธิบายงานโอเคงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่วันอังคารหน้านะคะหรือพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ See you again next week ค่ะ